ไปดูที่จังหวัดตรังหน่อยคุณผู้ชมมีเหตุการณ์ที่ถือว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดคือโหดจริงๆนะคะผู้ชายคนหนึ่งคือเลิกกับเมียไปแล้วปรากฏว่าก็พยายามที่จะตามง้อขอคืนดีกันนี่แหละแต่มันมีจังหวะหนึ่งที่เหมือนกับเถียงกันทะเลาะกันจนกระทั่งเอามีดจ้วงแทงเมียต่อหน้าลูกวัย8 ขวบค่ะ
ไปเลยลงดิ เอาคุณลงมาดิ โอ้โหแรงเหลือกัน ไปเลยลงดิ เอาคุณลงมาดิ โอ้โหแรงเหลือกัน
โอ้โฮคือเรียกได้ว่าเธอโดนแทงมาเลือดอาบตัวเลยนะพี่ปัด
ใช่ก็คือเป็นจังหวะที่หลังจากโดนแทงแล้วนะคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณจารุวรรณค่ะคือเอามือกุมท้องแล้วเดินมาเพื่อบอกกับญาติว่าโดนแทงนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาแถวแถวเกาะเปียจังหวัดตรังค่ะแล้วทราบว่าเหตุการณ์นั้นคนที่แทงเนี่ยไม่ใช่ใครเลยนะเป็นสามีนะคะก็คือนายจำนันนะคะแล้วแทงผู้หญิงคนนี้8
ค่ะ
แผลนะคุณผู้ชม คือจารุวรรณเนี่ยโดนแทงเข้าไป8 แผลแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นต่อหน้าเด็กน้อยเป็นลูกชายวัย8 ขวบเท่านั้นเองแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดมันค่อนข้างยาวคุณผู้ชมเป็นภาพที่เราบรรยายให้ฟังได้ว่าน้องคนนี้เดินตามแม่ที่เดินกุมท้องมาแล้วน้องร้องบอกว่าช่วยแม่ผมด้วยช่วยแม่ผมด้วยเพราะว่าสุดท้ายผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตนะคุณผู้ชมคือเหตุการณ์นี้เนี่ยผู้ชายที่เป็นสามีเนี่ยจริงๆเขาอยู่ด้วยกันมาพักหนึ่งแหละแล้วก็มีลูกด้วยกัน2
อืม ค่ะ
คนคนหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในเหตุการณ์นะน้องก็คือเป็นลูกคนโตอายุ8 ขวบอีกคนนึงเป็นคนเล็กอายุแค่6 เดือนเท่านั้นเองและหลังๆมีเรื่องระหองระแหงกันสามีชอบทำร้ายแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในจังหวะที่ทุกคนไม่คาดคิดนะคะคนแถวๆบ้านบอกว่าอยู่ๆมันมีเสียงร้องขึ้นมาว่ามีคนเนี่ยแทงผู้หญิงแล้วลูกชายเสียงร้องคือเด็กผู้ชายบอกว่าอย่าทำแม่ผม
อืม
แล้วสุดท้ายจำทางคนก่อเหตุได้ชื่อว่านายจำนันนะคะก็รับสารภาพบอกว่าที่ลงมือก่อเหตุแทงเนี่ยเพราะว่า เหมือนกับฟิวขาดทางผู้หญิงเนี่ยบอกว่ามีการด่าทางผู้ชายที่เป็นมือแทงนะคะด่าสวนถึงบุพการีผู้ชายทนไม่ได้จริงๆก็เลยมีการเอามีดเนี่ยเป็นมีดปลายแหลมจ้วงแทงแล้วสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าทางฝั่งของคนก่อเหตุบอกว่าเมียเนี่ยแหละเป็นคนที่ไปมีคนอื่นก่อนนะคะ ลองฟังเสียงหน่อยค่ะ
เอาไปต่อหัวโลกนี่
ว่าไงนี่ก็เม
นี่เตะตั้มไปตุนี่เตะไปตั้มนี่ไปตั้มประกันสังคมเลยเพื่อให้ล้านอยู่บาย นี่ หน่วยใจว่าอีคิดไว้นั่นเองไม่ทักจริงนึงหน่วยไม่ได้หน่วยไม่รู้แน่หน่วยบอกแล้วหน่วยป้าไม่รอด เพราะว่าหน่วยกาแก่แล้วตึงเอาไรให้มันกิน เขาต่ำแล้วไอ้เขา ไอ้พ่อแม่ก็ได้รู้กันว่าความลำบาก มันบอกว่ามาตึงกับผมมันแต่งเลยมันก็ช่วยไม่ได้นี่มันก็ดังเลยว่าอย่าตั้มแม่มันอย่าตั้มแม่มัน ไม่ต้องมาไม่ต้องมีอะไร
อันนี้เป็นแม่ของผู้หญิงที่เสียชีวิตนะคะแม่ของจารุวรรณแม่ของจารุวรรณบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายโทรมาหาแม่บอกว่าทางฉุยที่เป็นสามีเนี่ยตามมาที่บ้านก็คือคนแทงนั่นแหละตาฉุยเนี่ยตามมาหาที่บ้านแล้วไม่รู้เลยว่าสุดท้ายเนี่ยลูกโดนผัวเนี่ยแทงจนเสียชีวิตทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยฝั่งของจำนันที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุแทงภรรยาจริงๆคุณผู้ชมแล้วมีเสียงที่เขาให้สัมภาษณ์กับตำรวจว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยปมเหตุคืออะไรคะ
ครับ
ผมกับเริ่มรู้ว่าผมผิดพลาดไปแล้วแต่ว่าการจ้าชีวิตของพ่อเมียนี่คำว่าพลาดมันมีอะไรบ้างที่ต้องพลาด
อืม
พลาดคนใจเป็นนี่พลาดกับเบียร์ด้วยเดี๋ยวไม่มีใจได้ไหมนี่ผมเชื่ออะไรคนในสังคมนี้ที่พบอยู่ ที่อยู่
มีปัญหาอะไรกันก่อนหน้านี้ไหมครับ
เป็น มีครับมี
เรื่องอะไรมั่งพี่
การลงข้าวไอ้นี่
มีปัญหากับเรื่องอะไรมั่ง
ครอบครัวนี่ครับมันมีไล่ประเด็นครับ
เกี่ยวกับเรื่องนอกใจไหมพี่
ครับ
เป็นจัดตั้งงานเหรอวะ
นั่นเลยครับ
ที่มีการเคลียร์กันก่อนไหม
คือมันจะ ไล่ดิ้งไล่เหลืองครับ
ทำไมวันนั้นเราถึงเอามีดไปแทงเขาอะพี่มันฟิวขาดยังไง
คือว่ามัน พลาดพลั้ง
ประเด็นที่ทางคนตายพูดไม่ได้แล้วนะฝั่งคนก่อเหตุพูดได้คนเดียวว่าปมเหตุเนี่ยมันมาจากเรื่องของฟิวขาดเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายจำนันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะก็เอาไปฝากขังที่จังหวัดตรังเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ สนุกกับฟีเจอร์ Poll and Vote แจกรางวัลใหญ่ตลอดทั้งปี 34 HD App โหลดฟรี โหลดเลย